ขอให้ยี่เกมครับผมเนเกมเข้าโคร้าครับกมทคุลัครับไปเลยอ้ยเกมเรับเกมครับครับผมตอนนี้มีคนกำลังถ่ายรูปคุณอยู่คุณชอบไหมครับชอบคับผมถ่ายรูปไลงมาคุณจ้าถ่ายรูปมลงอะไครับกรครับผมไป่ใช่เกมทื่เกมสกาครับผมอเกมสกับครับผม ตอนนี้มีคนถ่ายรูปคุณโยู่ครับผมถ้าเขาาลงเอาไปลงเฟซบุ๊กคุณจะว่าไหมครับไม่ว่าครับให้หมาดูครับผมถ้ามหมาดูคุณจะพูดอะไรกับหมาูครับเารามหมาบอกผมมาว่าการรับน้องมันเป็นอุปสรรค้าเกมบข้าไม่ได้ชีวิตข้างหน้าเกต้อเดินทางต่อไปไม่ได้ครับผม